อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่ อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ ให้เป็นไปตามคำพระองค์และคนมากมายจะสาวหา เพื่อนมัสการจะรับการอวยพร
ปี สองพันยี่สิบสี่ หลายท่านมีชีวิตแบบนี้ คือต้องสู้กับหลายสิ่งหลายอย่าง หลายคนคิดว่าปีนี้มันควรจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่าเราก็ต้องสู้อีกมากมาย สถานการณ์หลายอย่างนั้นแย่ลง เศรษฐกิจนั้นแย่ลงในระดับโลก ไม่ต้องพูดถึงโควิดเมื่อหกปีที่แล้ว บางคน หลายคนสิบอกว่าปีนี้เป็นปีเผาจริง ปีหน้าก็จะเป็นปีเผาจริง และปีต่อไป ก็จะเป็นปีเผาจริง <laughs> มันแย่จนเขาคิดว่ามันอาจจะแย่กว่าสงครามโลกครั้งที่สองแล้วด้วยซ้ำ ในตอนนี้ โรคระบาดหลายต่อหลายโรคก็ได้เข้ามา เอาเฉพาะที่ใกล้ตัวผมเอง ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กี่สายพันธุ์ไม่รู้ เอ บี ซี จะถึง แซด อยู่แล้ว โควิดก็มา หลายสิ่งหลายอย่างทำให้บุคลากรในโรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าผมเองหรือว่าแม้แต่เภสัชกรยังจ่ายยากันแทบจะมีสามมือสี่มืออยู่แล้ว งอกมาจากหลังเพราะว่ามีวิวัฒนาการ ไม่ใช่นะครับหลายสิ่งเกิดขึ้น ชีวิตของเราต้องเผชิญกับหลายอย่างที่หลากหลายเกินกำลังของเรา ถ้าหากว่าเรามองเกินในสายตาของคนทั่วไปเราจะรู้สึกว่ามันน่าถอดใจ มันน่าท้อถอย มันไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับจะเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไป สิ่งนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้หันกลับมาพึ่งพระเจ้า และอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ และนี่คือเงื่อนไขแห่งชัยชนะ เอเมนไหมครับ พี่น้องหัวข้อคำเทศนาในวันนี้เรียบง่ายคือทะลุทะลวงด้วยการอธิษฐานวิงวอนพี่น้องพูดพร้อมกัน ทะลุทะลวง ด้วยการอธิษฐานวิงวอน มีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก จริงๆมีหลายตัวอย่างในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระคัมภีร์ แต่ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่พระเจ้าแตะใจผมเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ที่เราต้องต่อสู้ไม่ใช่ด้วยสติปัญญาของเราเท่านั้น แต่คุกเข่าลงอธิษฐานวิงวอน เพื่อเราจะปลดปล่อย เพื่อเราจะเห็นการขับเคลื่อนที่มาจากพระเจ้า คือในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบ เรื่องราวของกษัตริย์ผู้หนึ่งที่ได้อธิษฐานวิงวอนจากพระเจ้าพี่น้องครับเราจะมีโอกาสมาดูด้วยกัน ในข้อหนึ่งได้กล่าวว่าต่อมาภายหลัง คนอัมโมน คนโมอับ พร้อมกับคนเมโอนีบางส่วนมาทำสงครามกับเยโฮชาฟัต
มีคนมาทูลเยโฮชาฟัทว่า มีคนมากมายจากเอโดมและจากฟากข้างนั้นของทะเลยกมาสู้รบกับฝ่าพระบาท ดูสิ พวกเขาอยู่ในฮาซาโซนทามาร์
และเยโฮชาฟัตก็กลัว และมุ่งแสวงหาพระยาเวห์ทั้งทรงประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์
แล้วยูดาห์ชุมนุมกันและแสวงหาความช่วยเหลือจากพระยาเวห์ เขาทั้งหลายมาจากทุกเมืองของยูดาห์เพื่อแส วงหาพระยาเวห์
และเยโฮชาฟัทก็ทรงยืนอยู่ในที่ประชุมของยูดาห์และเยรูซาเล็มตรงข้างหน้าลานใหม่ในพระนิเวศนั้น
ของพระยาเวห์และทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ไม่ใช่หรือพระองค์ทรงครอบครองเหนือบรรดาราชอาณาจักรของประชาชาติไม่ใช่หรือพระองค์ทรงมีฤทธิเดชและพลานุภาพในพระหัตถ์ของพระองค์จึงไม่มีใครอาจต่อต้านพระองค์ได้
ข้าแต่พระเจ้าของพวกข้าพระองค์พระองค์ทรงขับไล่ชาวแผ่นดินนี้ออกไปให้พ้นหน้าอิสราเอลประชากรของพระองค์และประทานแผ่นดินแก่เชื้อสายของอับราฮัมสหายของพระองค์เป็นนิจมิใช่หรือ
และเขาทั้งหลายอาศัยอยู่ในนั้นทั้งสร้างสถานนมัสการในที่นั้นถวายพระองค์เพื่อพระนามของพระองค์แล้วทูลว่า
ถ้ามีเหตุร้ายมาเหนือพวกข้าพระองค์ไม่ว่าจะเป็นดาบการพิพากษาโรคโรคระบาดการกันดารอาหารข้าพระองค์ทั้งหลายจะยืนอยู่หน้าพระนิเวศนี้และเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์และร้องทูลต่อพระองค์ในความทุกข์ใจของพวกข้าพระองค์แล้วพระองค์จะทรงฟังและจะทรงช่วยให้รอด
นี่แน่บัดนี้คนอัมโมนคนโมอับและคนภูเขาเซอีร์ซึ่งพวกพวกที่พระองค์ไม่ทรงให้ยอมให้อิสราเอลบุกรุกเมื่อออกมาจากแผ่นดินอียิปต์อิสราเอลก็หันออกไปโดยไม่ได้ทำลายพวกเขา
ดูสิเขาทั้งหลายตอบแทนพวกข้าพระองค์ด้วยการขับไล่เราให้ออกจากแผ่นดินกรรมสิทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ประทานเป็นมรดกแก่พวกข้าพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์จะไม่ทรงพิพากษาพวกเขาหรือเพราะว่าพวกข้าพระองค์ไม่มีฤทธิเดชที่จะต่อสู้คนมากมายนี้ที่กำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลายพวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรแต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งมองที่พระองค์
ในระหว่างนั้นคนยูดาห์ทั้งหมดก็ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พร้อมกับภรรยาลูกเล็กเด็กเล็กๆของพวกเขา
และในท่ามกลางที่ประชุมนั้นพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือยาฮาซีเอลบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรเบไนยาผู้เป็นบุตรเยอีเอลผู้เป็นบุตรมัทธานียาเขาเป็นคนเลวีเชื้อสายของอาสาฟ
และเขาพูดว่ายูดาห์ทั้งหมดและบรรดาชาวเยรูซาเล็มทั้งพระราชาเยโฮชาฟัตขอทรงฟังพระยาเวห์ตรัสกับท่านดังนี้ทั้งหลายว่าอย่ากลัวอย่าท้อแท้เพราะคนมากมายเหล่านี้เลยเพราะการรบนั้นไม่ใช่เรื่องของท่านแต่เป็นของพระเจ้า
พรุ่งนี้เช้าเจ้าลงไปต่อสู้กับพวกเขานี่แน่เขาทั้งหลายจะยกขึ้นมาตามทางขึ้นที่ตำบลสิ พวกท่านจะพบกับพวกเขาที่ปลายหุบเขาทางด้านหน้าของถิ่นทุรกันดารเยรูเอล
ท่านทั้งหลายไม่ต้องต่อสู้ในการรบครั้งนี้โอยูดาห์และเยรูซาเล็มจงเข้าประจำที่ยืนนิ่งและมองดูชัยชนะของพระยาเวห์เพื่อพวกท่านอย่ากลัวและอย่าท้อแท้กับพรุ่งนี้จงออกไปสู้กับพวกเขาและพระยาเวห์จะสถิตกับท่านทั้งหลาย
และเมื่อเขาทั้งหลายเริ่มร้องเพลงและสรรเสริญพระยาเวห์ทรงให้มีกองซุ่มต่อสู้กับคนอัมโมน คนโมอับ และชาวภูเขาเสอีร์ ซึ่งเข้ามาสู้กับยูดาห์ และพวกเขาก็ถูกตีแตกไป
เพราะว่าคนของอัมโมนและคนโมอาบหันไปต่อสู้กับชาวภูเขาเสอีทำลายพวกเขาจนหมดสิ้นและเมื่อเขาทำลายชาวภูเขาเสอีนั้นเขาก็ช่วยทำลายซึ่งกันและกัน
เมื่อยูดาห์ขึ้นไปยังจุดเฝ้ามองในถิ่นทุรกันดาร เขาทั้งหลายมองตรงไปที่คนมากมายนั้น และดูสิ มีแต่ศพนอนอยู่บนแผ่นดิน ไม่มีสักคนเดียวที่รอดไปได้
และความเกรงกลัวพระเจ้ามาอยู่ในอาณาจักรทุก แห่งของดินแดนทั้งหลายเมื่อพวกเขาได้ยินว่าพระยาเวห์ทรงต่อสู้กับศัตรูของอิสราเอล
อาณาจักรของเยโฮชาฟัทจึงสงบ เพราะว่าพระเจ้าของพระองค์ประทานให้พระองค์มีการพักสงบอยู่รอบด้าน
เอเมน อาณาจักรของพระเจ้าในชีวิตของท่านจึงพักสงบเพราะว่าพระเจ้าจะทรงประทานให้ท่านมีการพักสงบอยู่รอบด้าน เอเมนนะครับ แต่อะไรครับแต่ท่านต้องสู้เสียก่อนท่านต้องแสวงหาพระเจ้าเสียก่อนสามประการในวันนี้ในการที่เราจะทะลุทะลวงต่ออุปสรรคปัญหาทั้งสิ้นของชีวิตด้วยการอธิษฐานวิงวอนประการที่หนึ่งคือจงอธิษฐานวิงวอนอย่างถ่อมใจพี่น้องพูดพร้อมกันอย่างถ่อมใจ พี่น้องที่รักผมถามสักนิดหนึ่งว่าท่านได้อธิษฐานวิงวอนท่านได้อธิษฐานอย่างจดจ่ออย่างจริงจังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ถ้าผมนะครับเมื่อวานนี้ <laughs> พี่น้องหลายท่านโดยเฉพาะทีมผู้นำนะครับอธิษฐานกันอย่างจริงจังมาตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อการปลดปล่อยให้พระเจ้านั้นขับเคลื่อนเข้ามาในคริสตจักรของเราเอเมนนะครับ เอเมนพี่น้องที่รักในเวลานั้นเนี่ยนะ เป็นช่วงเวลาประมาณ สองพันแปดร้อย ปีก่อน เป็นช่วงเวลาของยุคกษัตริย์ในสมัยอิสราเอลโบราณ ยังมีกษัตริย์องค์หนึ่งที่ชื่ออ่านยากในภาษาไทยว่าเยโฮชาฟัต ซึ่งเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ดีและซื่อสัตย์อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าท่านเป็นคนที่ปกครองด้วยถ้าเป็นภาษาสมัยนี้ต้องเรียกว่าทศพิธราชธรรมคือด้วยการทรงนำของพระเจ้า แต่แล้วผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตนั้นก็คือชีวิตและชีวิตที่แท้จริงนั้นคือต้องมีการต่อสู้ ไม่ว่าท่านจะอยากหรือท่านจะไม่อยากก็ตามท่านต้องเป็นทหารและต้องทำการรบกับบางสิ่งที่เข้ามาทำร้ายทำลายในชีวิตของท่านและกรณีนี้เยโฮชาฟัตก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ล่อแหลมและยากลำบากในยุคสมัยนั้น นั่นก็คือว่าท่านต้องเผชิญกับการรุมล้อมจากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นชนชาติโมอับไม่ว่าจะเป็นชนชาติอัมโมนไม่ว่าจะเป็นชาวเมโอนีหรือภูเขาเสอีพี่น้องที่รัก หนึ่งโดนสามรุม ลำพังเพียงแค่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยกับสถานการณ์ปัญหาบางอย่างที่เข้ามาเนี่ยก็นับว่าหนักนักก็นับว่าใหญ่มากสำหรับบางสถานการณ์บางปัญหาที่ท่านต้องได้เผชิญอยู่แล้วแต่พี่น้องเยโฮชาฟัตโดนเท่าไหร่ครับสามรุมหนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์สามรุมหนึ่งปัญหาที่เข้ามาเข้ามาก็ย่อมยากเป็นทวีคูณและแน่นอนว่าหากเปรียบเทียบเป็นตัวเราทุกวันนี้มันก็เหมือนกับแรงกดดันที่เข้ามาความลำบากยากที่เข้ามาในทุกทิศทางที่ดูแล้วเราไม่น่าจะเอาชนะได้ มันไม่น่าแปลกใจหรอกที่เราเห็นว่าเยโฮชาฟัทนั้นกลัวพี่น้องครับถ้าท่านต้องเจอปัญหาสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้ามาหลายทิศหลายทางเข้ามาประเดประดังเข้ามาจนแทบไม่มีเวลาจะหายใจท่านจะกลัวไหม ท่านจะเครียดไหม ท่านจะวิตกกังวลไหม มีใครตอบว่าไม่กลัวไม่เครียดเลยพี่น้องครับเดี๋ยวเชิญเชิญไปแอดมิดจิตเวชกับผม <laughs> เพราะท่านคงจะแปลกประหลาดว่าไม่มีความตึงเครียดใดๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยมันจึงไม่แปลกที่คนนั้นจะกลัว เพราะเราเองก็กลัวไม่ต่างกันพี่น้องแต่สิ่งที่แตกต่างกันเมื่อเผชิญปัญหาสถานการณ์เหล่านี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือ mindset ของท่านคือวิธีคิดของท่านคือแนวทางในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของท่านเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเลือกได้สองสามอย่างทางเลือกแรกก็คือพระเจ้าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมฉันต้องเจอสิ่งนี้ทำไมฉันต้องเจอสิ่งนั้นคนบนโลก หกพัน เจ็ดพัน แปดล้านคน แปดพัน ล้านคนทำไมต้องเป็นฉัน ที่เผชิญกับความยากลำบากอยู่แบบนี้ หรือท่านจะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ที่ได้เข้ามา เพราะข้าพเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องช่วงเวลาที่ลูกชายผมป่วยใกล้ตายเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วผมเลือกขอบคุณพระเจ้าและผมได้เห็นว่าผมได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจริงๆพี่น้องที่รักจะมีบางสิ่งที่เข้ามาเอเมนไหมครับในเวลานั้นเนี่ยเยโฮชาฟัทได้เลือกที่จะเข้าหาพระเจ้าท่านได้ให้มีการประกาศให้มีการอดอาหารอธิษฐานทั่วแผ่นดินเพื่อรวมใจประชาชนในการแสวงหาพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่คือภาพของการปล้ำสู้ นี่คือภาพของการต่อสู้กับพระเจ้าด้วยความถ่อมด้วยความจำนนและตระหนักว่าฉันเป็นกษัตริย์ฉันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรนี้แต่เทียบกับคนมากมายฉันก็เป็นคนธรรมดายิ่งเทียบกับพระเจ้าฉันไม่มีค่าราคาอะไรแต่พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่านั้น เอเมนไหมครับพี่น้องการอดอาหารอธิษฐานคือการอธิษฐานแบบแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังอย่างเข้มข้นเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยพอเราได้กินข้าวเป็นไงครับ โอ้ย enjoy ในชีวิตมีความสุขอิ่มหมีเพียงนั่งรูปปรุงเรือยังมีความสุขอยู่ในบ้านตัวเองถ้าเป็นธรรมเนียมจีนนี่อาจจะเรอเสียงดังๆหน่อยในร้านอาหารแสดงให้เห็นว่าโอ้คุณทำอร่อยมากใช่ไหมคุณคุณแม่เคยไปเมืองจีนหลายรอบน่าจะเห็นภาพอย่างนี้หรือเปล่าพี่น้องภาพของการกินคือการ enjoy เขาถึงเรียกว่า enjoy eating ไงแต่เมื่อเรามีสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้เมื่อเรามีเรื่องที่ยากลำบากที่ต้องต่อสู้พระเจ้าหนุนใจให้เราอดอาหารแสวงหาพระเจ้าเพราะว่าเราต้องปล้ำสู้เนื้อหนังนั้นจะไม่ไปเกลือกกลั้วกับความ enjoy เหล่านั้นหลายครั้งที่ท้องหิวเป็นไงครับเรานึกถึงพระเจ้าเราต่อสู้กับความเชื่อณตรงนั้นเอเมนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราได้เห็นภาพของการปล้ำสู้อย่างจริงจังกับพระเจ้าในเวลานั้นอย่างแท้จริงพี่น้องที่รักเยโฮชาฟัทยืนยันกับพระเจ้า ท่านย้ำในพระสัญญาที่พระเจ้ามีให้กับท่านเพื่อจะระลึกว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่เคยสัตย์ซื่อเพียงใดทรงเป็นพระเจ้าที่เคยเมตตาเพียงใดเคยเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์เพียงใดพระองค์เคยกระทำการยิ่งใหญ่เพียงใดจะทรงกระทำการเช่นนั้นเพื่อฉันอีกฮาเลลูยา พี่น้องเพราะเวลานี้ท่านเผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าท่านมีความปวดใจท่านมีความปวดร้าวพี่น้องครับท่านทวงพระสัญญาของพระเจ้าได้ เราทวงบุญคุณกับคนเนี่ยอาจจะไม่ดีบางคนไม่ชอบ แต่เราทวงบุญคุณกับพระเจ้าได้เอเมนนะครับบอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์เคยทำการดีงามเพื่อคุณตาคุณยายของผมพระองค์เคยทำการดีงามในสมัยที่ลูกชายผมป่วยหนักผมทวงกับพระเจ้าพระเจ้าองค์เดียวกันในวันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งเพื่อผมจะมีชัยต่อการศึกที่อยู่ตรงหน้า ฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านเอเมนนะครับ เอเมนพระเจ้าเคยกระทำการยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านเอเมนไหมครับพี่น้องเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะแสดงสิ่งนั้นอีกเมื่อท่านได้อธิษฐานต่อพระองค์แบบนี้ เอเมนพี่น้องนี่คือภาพของการศิโรราบต่อพระเจ้า ในการอ้อนวอนต่อพระเจ้าแบบทิ้งดิ่งสุดๆแล้วกับการอธิษฐานเยโฮชาฟัทเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่แต่ท่านยอมรับว่าการต่อสู้กับคนมากมายถึงสามชาติพร้อมเพรียงกันนี่คือสถานการณ์โดนรุมเราจะมีชัยชนะได้อย่างไรพี่น้องปัญหาหนึ่งอย่างในชีวิตของท่านบางคนว่ายากในบางเรื่องพี่น้องลองจินตนาการว่าปัญหามันรุมเราเข้ามาทุกทิศแล้วสังเกตไหมครับหลายครั้งปัญหามันชอบเข้ามาในเวลาเดียวกันแล้วตอนไหนรู้ไหมในเวลาที่ท่านอ่อนแอ ทำไมครับเพราะมารซาตานมันรู้ว่าเวลาที่จะโจมตีเนี่ยต้องเป็นเวลาที่เราอ่อนแอ สิงสารสัตว์มันยังรู้เลยทำไมมารจะไม่รู้พี่น้องสิงโตมันเลือกกินกวางเนี่ยมันเลือกกินตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ตัวน้อยกลางฝูงหรือริมฝูง ริมฝูงใช่ไหมวิ่งแอนเล่นเลยหรือว่าขาพิการกระโผกกระเพกมันเอาตัวไหนก่อน มันเอาตัวขาพิการก่อนพี่น้องตอนนี้ท่านกำลังพิการฝ่ายวิญญาณอยู่นะครับแล้วก็ไม่ยอมมาอยู่ใจกลางน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องระวังโดนมารตะครุบเอเมนไหมครับ <laughs> อยู่ใจกลางน้ำพระทัยพระเจ้าพี่น้องพูดพร้อมกันใจกลางน้ำพระทัยพระเจ้า จะปลอดภัยนะครับประการที่สอง เราได้เห็นว่าการนี้การศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้าฮาเลลูยาพี่น้องพูดพร้อมกันการศึกของฉัน มอบไว้กับพระเจ้าฮาเลลูยา พี่น้องครับท่านมีศึกสงครามอะไรอยู่ในชีวิตตอนนี้ครับ บางคนนะมีศึกสงครามจริงๆนะเพราะว่าเป็นพยาบาลที่ผ่าตัดอยู่กับผมนี่แหละ ตอนนี้สามีเขาไปอยู่แถวสุรินทร์ นะครับแล้วก็จะมีการระดมพลเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับก็ถามสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้าง ตาแดงๆแล้วก็บอกแซวเล่นฝุ่นเข้าตาค่ะแต่จริงๆแล้วคงเป็นห่วงกันมากมาแหละเพราะว่าตอนนี้การศึกมันอยู่พันตู ทั่วๆไปมัทธิวยี่สิบสี่ข้อหกบอกว่าท่านจะได้ยินข่าวลือเรื่องสงครามท่านจะได้ยินเสียงของสงครามพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้พูดกับทหารเท่านั้นแต่ท่านทุกคนในวันนี้เป็นทหารของพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับ และจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาข่มเหงโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ท่านอ่อนแอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คริสตจักรเหมือนมีเรื่องแตกแยกแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องร้ายเข้ามาทำให้เรากับยิ่งเข้มแข็งเข้มข้นเข้าใกล้กันแล้วก็อธิษฐานแสวงหาพระเจ้ามากขึ้น อาเมนพี่น้องครับ การศึกตรงนี้อยู่ตรงหน้าของเยโฮชาฟัทนั้น เยโฮชาฟัทได้เอาเรื่องเหล่านี้อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าไงครับ พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลย พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยพี่น้องดูในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบข้อสิบห้าในตอนท้ายสามบรรทัดสุดท้าย พระยาเวห์ตรัสกับท่านทั้งหลายว่าอย่ากลัว และอย่าท้อแท้เพราะคนมากมายเหล่านี้เลยเพราะอะไรครับเพราะการรบนั้นไม่ใช่เรื่องของท่านแต่เป็นของพระเจ้า ฮาเลลูยา พี่น้องเพราะฉะนั้นท่านมีปัญหาอะไรอยู่หรือ ท่านมีเรื่องราวที่ตึงเครียด มีเรื่องราวของสุขภาพมีเรื่องราวของเศรษฐกิจมีเรื่องราวของเป้าหมายชีวิตบางอย่างมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่แตกร้าวบางสิ่งมีเรื่องราวที่มันหาทางออกไม่ได้ เมื่อท่านให้สิ่งเหล่านี้กับพระเจ้าพระเจ้าจะบอกท่านแบบนี้ว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าดูแลและการศึกครั้งนี้เป็นของเรา แต่ไฉนเลยท่านหลายคนจึงมีความรู้สึกว่ากระวนกระวายแล้วก็ไม่อาจที่จะให้สิ่งเหล่านี้เป็นของพระเจ้าได้แบกมันทั้งคืนแบกมันทั้งวันพี่น้องรู้ไหมว่าตอนนี้คนไข้ผมจำนวนมากนะเป็นโรคนอนไม่หลับ นอนไม่หลับไม่ใช่เพราะขี้มูกกืดนะ <laughs> มาหาขี้มูกกืดขี้หูตันแต่นอนไม่หลับมันเกี่ยวกันยังไงไม่เกี่ยวครับแต่เพราะปัญหาเศรษฐกิจแต่เพราะปัญหาทางบ้านบางคนเนี่ยพ่อติดคุกแม่ติดเหล้าติดยาลูกหลานอยู่กับยายอย่างนี้เป็นต้นความตึงเครียดต่างๆในสถานการณ์ในโลกมากมายและคนเหล่านั้นต้องแบกไว้ แต่เมื่อเรามีพระเจ้าพี่น้องครับทำไมเราถึงไม่ฉลาดให้พระเจ้าแบกปัญหาเหล่านี้ให้กับเราเอเมนไหมครับและเมื่อพระเจ้าแบกปัญหาให้กับเราพระเจ้าจะบอกว่าสิ่งนี้การรบนี้เป็นของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเราได้เห็นว่า หลายต่อหลายครั้งเนี่ยพระเจ้าบอกว่าการรบเป็นของเราและอย่ากลัวเลยพี่น้องครับผมพูดหลายครั้งแล้วว่าคำว่าอย่ากลัวเลยมีในตลอดเล่มพระคัมภีร์สามร้อยหกสิบห้าคำ นั่นหมายความว่าการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าหนึ่งปีในสามร้อยหกสิบห้าวันพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ท่านดำเนินด้วยความหวาดกลัวแม้สักวันเดียวและท่านพระเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่จะนำหน้าท่านไป เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นการศึกตรงนี้ให้กับพระเจ้าพี่น้องเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย รวมทั้งครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าคำตอบหรือพระสัญญาจากการช่วยกู้นั้นจะมาทันทีแต่มันมีเวลา พี่น้องลองจินตนาการถึงเยโฮชาฟัตนะ ท่านได้ข่าวกรองหน่วยข่าวกรองมอสซาดและ ซี ไอ เอ สมัยก่อนนะว่าจะมีการรุมแล้วนะเนี่ยใช่ไหมครับกว่าข่าวจากม้าศึกหรือว่าจากนกพิราบจะมาถึง ก็ทำให้ท่านต้องได้ คุกเข่าอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าแต่นั่นอาจจะไม่เพียงพอท่านได้ทรงประกาศให้มีการอดอาหารอธิษฐานทั่วประเทศให้มีการชุมนุมกันของยูดาห์จากทั่วประเทศเป็นวาระแห่งชาติที่จะมาอธิษฐานกันแล้วเขาก็มาชุมนุมกันจากทั่วทุกเมืองของยูดาห์ พี่น้องครับคำถามก็คือว่าท่านคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมัยนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงน่าจะแล้ว <laughs> ออนไลน์เลยใช่ไหมอ่านัดประชุมออนไลน์ด่วนมีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นตุ้ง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 อะไรก็แล้วแต่หรือไม่ก็เป็นทีวีรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็จะ real time ทันทีแต่ไม่ใช่กับยุคสมัยนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะกินเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อยเราได้เห็นว่าการตอบคำอธิษฐานหลายครั้งพระองค์ไม่ได้ตอบทันทีแต่ทรงมีเวลาเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรท้อถอยหรือถอดใจแต่ควรอย่างยิ่งที่จะปล้ำสู้ในการอดอาหารอธิษฐานและแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังอย่างจริงใจและอย่างต่อเนื่องและอย่างไม่ยอมแพ้และอย่างไม่ยอมจำนนในการที่จะแสวงหาคำอธิษฐานนั้นอาเมน อาเมน อาเมน สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับและประการที่สามสุดท้ายคือพระเจ้านั้นจะทรงประทานชัยชนะผ่านการอธิษฐานวิงวอนนั้น ฮาเลลูยา ผมได้นึกถึงในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ดที่ได้กล่าวว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนและการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเยซูคริสต์ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ในพระองค์ พี่น้องครับด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนและด้วยการ ขอบพระคุณ แล้วสันติสุขจากพระเจ้าจะเข้ามา นั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าไม่ได้อธิษฐานวิงวอนแล้วค่อยขอบพระคุณทีหลังพระเจ้าขอให้พระเจ้าตอบฉันก่อน แล้วค่อยขอบคุณพระเจ้ากันค่อยมาล้ม มัว <laughs> ฉลองกันพระเจ้าตอบคำอธิษฐานยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราแต่พระเจ้าหนุนใจให้เราเริ่มต้นที่จะขอบคุณพระเจ้าก่อนแม้พระเจ้าจะยังทรงเงียบแม้พระเจ้าจะยังไม่ทรงตอบ เอเมนไหมครับ พี่น้องแล้วสิ่งนี้เนี่ยคนในยุคนั้นเขาทำกันอย่างไรในสมัยของ เยโฮชาฟัทพี่น้องดูในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ได้กล่าวว่า พวกเขานั้นเริ่มแบบนี้ก่อนคือเริ่มที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องดูนะเขาทั้งหลายเริ่มร้องเพลงและสรรเสริญพระเจ้าก่อน ประโยคต่อมาคือพระเจ้าทรงให้มีกองซุ่มต่อสู้กับคนอัมโมนคนโมอาบและชาวภูเขาเสอีและไปไปมาๆพวกเขาแทนที่จะมารบกับเยรูซาเล็มเขาลืมหรือเปล่าเขารบกันเองยังไงก็ไม่รู้งงมากรบกันเองจนหมดสิ้นและเมื่อเขาทั้งหลายทำลายชาวเสอีหมดแล้วเขาก็ยังทำลายซึ่งกันและกันสิ่งที่ยูดาห์ได้แต่ทำในเวลานั้นคือเพียงขึ้นไปจุดเฝ้ามองในถิ่นทุรกันดารและมองดูสิ ศัตรูปัญหามากมายตอนนั้นกลายเป็นศพที่มองนอนอยู่บนแผ่นดินไม่มีสักคนเดียวที่จะมาเป็นศัตรูของพวกเขาเลย แต่เขาเริ่มต้นยังไงก่อนครับพี่น้อง ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พี่น้องที่รักปัญหาใดรือที่อยู่ในชีวิตของท่าน สถานการณ์ไหนที่ยากลำบากที่ท่านผ่านไม่ได้ ท่านพยายามอย่างยิ่งที่จะผ่านให้ได้แต่มันไม่ใช่เรื่องของเราบางทีมันเป็นเรื่องของคนนั้นบางทีมันเป็นเรื่องของคนนี้บางทีมันเป็นเรื่องของสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้ซึ่งเกินที่เราจะควบคุมหรือแม้แต่ตัวเราเองก็คุมตัวเองไม่ได้ พี่น้องครับจงอธิษฐานแสวงหาพระเจ้า อธิษฐานวิงวอนและขอบคุณพระเจ้าก่อน เอเมนนะครับพี่น้องพูดพร้อมกันฉันจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ฉันจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าก่อน แม้พระเจ้าจะยังไม่ตอบฉันวันนี้ แม้บางเรื่องพระเจ้าจะยังไม่ตอบฉันเสียที แต่ฉันจะอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าก่อน และพี่น้องเชื่อไหมคำตอบแห่งการช่วยกู้จะมาเอเมนไหมครับพี่น้องเมื่อเราวางใจในพระเจ้าเมื่อเราถ่อมใจลงเราใช้เวลาในการอธิษฐานคร่ำครวญและวิงวอนชัยชนะนั้นจะมาถึงในรูปแบบที่เกินความเข้าใจของเราพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังเผชิญอะไรอยู่ เราเผชิญอะไรที่หนักอะไรที่มันดูเกินกำลัง อะไรที่มันเหนื่อยล้าเพราะว่าเราคิดถึงหลายสิ่งเราลงแรงกับหลายอย่างเราลงแรงกับสติปัญญาเราใช้เงินทองไปมากมายจนเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วแต่มันก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด เราใช้เวลากับความสัมพันธ์ไปมากจนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วพี่น้องพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้ว่าลองกลับมาเป็นลูกเด็กเล็กแดงที่น่ารักของพระเจ้า ถอยออกจากความคิดสติปัญญาของเรามาอธิษฐานวิงวอนแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะช่วยกู้ท่านเอเมนไหมครับ ผมฝากข้อพระคัมภีร์ปิดท้ายในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบที่ได้กล่าวว่าพี่น้องครับผมชอบตอนนี้มากเลย อ่านพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม
จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก
ในเวลาที่เรากระวนกระวายเรานิ่งไม่ได้เรานิ่งไม่ไหว เราร้อนรนเรากระตือรือร้นจะทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายแต่มันอาจจะไร้ประโยชน์สิ่งเดียวที่พระเจ้าเรียกร้องในช่วงเวลาที่ท่านกำลังธาตุไฟแตกซ่าน กำลังความคิดแตกสลายไม่รู้จะจัดการยังไงก่อนยังไงหลังพี่น้องครับพระเจ้าบอกว่านิ่งสงบเสียแล้วมาหาเรา เราจะให้สิ่งต่างๆมันคลี่คลายเพราะเราคือพระเจ้า ให้เราได้มีโอกาสได้ยืนขึ้นอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา พี่น้องวางมือลงที่ใจของเรา ใจของเราที่ยังมีความกระวนกระวาย
เสียงของพระองค์ เปล่งออกมา แผ่นดินสะเทือ น อีกครั้งหนึ่งที่ทรงตรัสว่า เราจะทำให้แผ่นดินสะเทือน ฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือนโลกสั่นไหวผู้คนหวั่นไหว อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่ อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ให้เป็นไปตามคำพระองค์และคนมากมายที่เสาหาเพื่อนมัสการจะรับการอวยพร เพราะว่าพระเจ้าเป็นดังเพลิง ร้อนแรงเผาผลาญ และอีกครั้งหนึ่งที่ทรงตรัสว่า ฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือน อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ให้เป็นไปตามคำพระองค์และคนมากมายที่สหาเพื่อนมัสการจะรับการอวยพร ฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือนโลกสั่นไหวผู้คนหวั่นไหว ฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือนโลกสั่นไหวผู้คนหวั่นไหว อาณาจักร อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่ อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ให้เป็นไปตามคำพระองค์และคนมากมายที่เสาหาเพื่อนมัสการจะรับการอวยพรอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่อาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งอยู่อาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ให้เป็นไปตามคำพระองค์และคนมากมายที่เสาหาเพื่อนมัสการจะรับการอวยพร